สวัสดีครับ พบกับเชฟหนุ่มภูทรชาแนลครับ พบกันช่วงบ่ายๆครับ กับวันนี้ด่วนโค้งสุดท้ายหวยลาวพัฒนาครับ เป็นแนวทาง แล้วก็ดูเพื่อความสนุกสนานนะครับ ชอบก็กดไลค์กดติดตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับ มาครับมาสรุปผลของงวดประจำวันที่ 13 ก่อนนะครับ วันที่ 13 เชฟหนุ่มให้เด่น 3 รูด 9 นะครับ ผลหวยลาวที่ออก 7 8 0 9 แต่ถ้าใครรูด 9 ก็เข้านะครับ เพราะว่า 09 แต่ 3 ไม่เข้า น่าเสียดายมาก ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเหมือนเดิมครับ ด่วนโค้งสุดท้ายมาครับ ด่วนโค้งสุดท้ายวันนี้มาลุ้นกันครับว่าจะเป็นตัวไหนครับ ด่วนโค้งสุดท้ายของวันนี้ก็จะเป็น แสง วันนี้วันที่ 16 นะครับ 0964 หวยลาวพัฒนานะครับ เน้นด่วนโค้งสุดท้าย เด่นนะครับ เด่นเลยวันนี้เด่นมากๆคือ 4 กับ 8 นะครับ 4 8 นะครับ จับคู่ให้ตัวเด่นนะครับ เด่น 4 ก็จะมีนะครับ 40 41 45 แล้วก็ 48 นะครับ ส่วน 8 ก็จะมี 80 82 85 แล้วก็ 87 นะครับ 4 ชุดครับ ไม่เยอะครับ วันนี้เน้น 4 ครับ กับ 8 นะครับ วิ่งลูด 4 นะครับ ชอบก็แคปไว้ดูนะครับ ไว้เทียบกับหลายๆสำนักหลายๆอาจารย์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับด่วนโค้งสุดท้ายก็เข้างวดที่แล้วก็เข้าเด่น9เนาะ ก็ถ้า ใครชอบก็ ลองพิจารณาดูครับเชฟหนุ่มก็คิดด่วนโค้งสุดท้ายนี่จะเป็นสูตรช่วงบ่ายครับหลังเที่ยงนะครับ ก็มีเข้ามีหลุดครับแต่งวดที่แล้วก็เข้าตัวเด่นแต่จับคู่ให้ไม่เข้าครับฟันไม่เข้าฟันหวยชุดไม่เข้า แล้วก็จะจัดชุดให้เป็น ชุด4ตัวนะครับ อ้าวชุด4ตัวไม่ใช่ชุด48โถหรือจะมา48จริงๆเนี่ย ชุด4ตัวนะครับ ชุด4ตัว48 85นะครับ ลองดูครับ48 85ชุด4ตัวนะครับก็ลองไปพิจารณาดูครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับกับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมช่องเชฟหนุ่มภูทรชาแนลครับ คลิปนี้เชฟหนุ่มก็ฝากไว้แค่นี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆนะครับสวัสดีครับผม